สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีการเก็บตกความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติมาฝากกันดังเช่นเคย โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่สองสโมสรตัวแทนของพวกเขาต้องพ่ายแพ้กับสองสโมสรตัวแทนของไทยเราในรอบควอเตอร์ไฟนอลของศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ โดยเริ่มที่ทีมเรบิสโกที่แพ้กับทั้งนครราชสีมา คิวมินซี วีซี ไป สามต่อศูนย์ เซต ก่อนจะตามมาด้วยสโมสรโชโกมูโชที่ก็พ่ายให้กับทางสุพรีมชลบุรีไปแบบ สาม เซตรวดเช่นกัน ซึ่งจากผลงานของสองทีมตัวแทนจากฟิลิปปินส์ที่ออกมาแบบนี้ แฟน Volleyball ของพวกเขาจะมีความรู้สึกหลังเกมกันอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นในคู่ระหว่างเรบิสโกกับนครราชสีมา คิวมินซี วีซี กันก่อน ที่แฟนลูกยางคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์หลังเกมว่า มันมีเพียงความเศร้าที่ทุกครั้งที่ฟิลิปปินส์ไปเข้าร่วมแข่งขันที่นี่จะมีแต่ความพ่ายแพ้กันอยู่เสมอ ฉันไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่เราขาดไป หรือว่าชาติอื่นในเอเชียนั้นแข็งแกร่งมากในรายการนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาตัดพ้อว่า ฟิลิปปินส์เนี่ยดูเหมือนกับพวกขี้แพ้เลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้บ่นด้วยว่า เรายังไม่ชนะสักแมตช์เลยนะที่นี่ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า มันเศร้า มันอย่างกับเกมที่ทีมฟิลิปปินส์นั้นแค่ไปทดสอบการเล่นให้กับไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า นี่ขนาดทีมนครราชสีมาไม่มีนุศราใน line up ในเกมนี้ด้วยใช่ไหม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าทีมไทยเนี่ยใช้เพียงแค่ชุดสำรองเท่านั้น ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มองว่า ความแตกต่างระหว่างผู้เล่นไทยและฟิลิปปินส์มันห่างไกล ฟิลิปปินส์นั้นมั่วซั่วและไม่มีกลยุทธ์การเล่นในเกม ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะโดนพวกเขาทุบ คงต้องแก้ไขกันใหม่ในชาติหน้า ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า ฉันไม่ได้ดูถูกทีมฟิลิปปินส์นะ แต่มันน่าอับอาย มันโอเคถ้าเราสู้ได้ถึงสี่หรือว่าห้าเซต แต่สามเซตเหมือนกับเราแค่เพียงได้ไปเล่นกับพวกเขา ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวต่อไปว่า พูดตรงๆเลยนะว่า วอลเลย์บอลในระดับชาติของฟิลิปปินส์เนี่ยดูจะยังห่างไกลมากๆจากการได้ผ่านเข้าไปเล่นใน วี เอ็น แอล ตื่นซะเถอะเหล่าโค้ชและก็ผู้ฝึกสอน ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงเหตุผลในความพ่ายแพ้ของเรบิสโกว่า ตัวเซตคือปัญหาของทีมเรบิสโกรวมทั้งการป้องกันบนพื้นด้วย ถ้าเรามีโมราโดเป็นตัวเซตและมีอาราโดกับมาคันดิลี่เป็นริเบโร บางทีนครราชสีมาอาจจะต้องพบกับงานที่ยากลำบากที่นี่ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า นี่มันเป็นความน่าขายหน้าของฟิลิปปินส์ ถ้าคุณได้คว้าตัวอาริซาวาลเดสไปกับคุณ บางทีสกอร์มันน่าจะไม่เป็นแบบนั้น แต่จากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าต่อให้เรามีจาจ้าและวาลเดสที่นั่น ทีมก็จะยังคงพ่ายแพ้ สโมสรในเวทีระดับเอเชียนั้นแข็งแกร่ง อย่าทำให้มันเป็นประเด็นเลย มันเป็นประสบการณ์ที่มีค่าแล้วที่ทีมฟิลิปปินส์สามารถได้รับจากที่นั่น ส่วนคนต่อมานี่ก็มาตัดพ้อว่า เราจะชนะไทยได้บ้างไหม เกมนี้เราโดนบอมโดยกติกา ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาบ่นว่า ฟิลิปปินส์เนี่ยมีความสูงที่ได้เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับไทย แต่โค้ชควรที่จะเลือกตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดมาเล่น ดังนั้นเราจึงแพ้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ต่อไปว่า ผู้เล่นของไทยเนี่ยเตี้ยแต่ว่าแข็งแกร่งเป็นแรงบันดาลใจมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ความสูงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ทักษะและประสบการณ์มันคือสิ่งสำคัญ ไทยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมในเรื่องนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็เลยได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจครับว่า ทำไมฟิลิปปินส์ถึงต้องบังคับตัวเองมากนักนะ ในการแข่งขันด้วยผู้เล่นที่ต้องมีความสูง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมตรงนี้ว่า ผู้เล่นตัวสูงมักจะอยู่ใน line up อยู่เสมอในตอนนี้ แต่ว่าพวกเธอขาดแคลนในเรื่องของ speed และก็การป้องกันบนพื้น ส่วนความคิดเห็นหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวฟิลิปปินส์ในเกมระหว่างโชโกมูโชกับสุพรีมชลบุรีกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวแบบแฝงไปด้วยการประชดประชันว่า มันยังไม่มีชัยชนะของทีมจากฟิลิปปินส์เลย หลังจากที่โค้ชโฟกัสในเรื่องของความสูง ความเด็กและก็ความสดใหม่ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาตำหนิว่ามันน่าอับอาย แม้สักหนึ่งเซตคุณก็ชนะไม่ได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า คู่แข่งของเรานั้นแข็งแกร่ง เราไม่สามารถปฏิเสธได้ พวกเธอทำอะไรที่พวกเธอสามารถทำได้แล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงการพัฒนาของทีมจากฟิลิปปินส์นี้ว่า ยังมีอีกหลายก้าวเลย มันชัดเจนว่ามันยังห่างไกล ส่วนคนต่อมานี่คอมเมนต์ต่อผลการแข่งขันของแมตช์นี้ด้วยความเสียดายว่ามันใจสลาย เซตที่สองและเซตที่สาม พวกเธอปล่อยโอกาสให้มันหลุดออกไป หวังว่าพวกเธอจะสามารถกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งขึ้นในปีหน้า ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่า ถ้ามีผู้เล่นอย่างวาลเดสและก็จาจ้าซานติเอโก โชโกมูโชจะมีโอกาสที่จะเอาชนะสุพรีมได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวด้วยว่า ทีมของฟิลิปปินส์จะไม่รู้จักคำว่าชนะถ้าไม่มีวาลเดส แต่อย่างไรก็ตามชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาก็ได้มากล่าวโต้แย้งว่าในซีเกมเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราก็มีวาลเดสแถมได้เปรียบจากการเล่นในบ้านด้วย แต่ผลลัพธ์มันเท่ากับศูนย์ต่อสี่ ซึ่งศูนย์ต่อสี่ในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงการที่ทีมชาติของพวกเขาลงเล่นสี่แมตช์ในศึกซีเกมแล้วแพ้ให้กับทีมชาติอย่างไทย อินโดนีเซียและก็เวียดนามครับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงทีมสุพรีมชลบุรีว่า นี่เป็นเพียงสโมสรของไทยไม่ใช่หรือ ตัวตีหลักๆของพวกเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น ฟิลิปปินส์เคยตั้งเป้าหมายในการเป็นอันดับที่สามของเอเชียภายในปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหม ฮัลโหล จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาตอบกลับว่า ใช่ นี่คือสโมสรของไทย แต่ว่ามีปลื้มจิต มลิกา วิภาวี ปิยนุชใน line up ของทีมด้วย ดังนั้นพวกเขายังคงแข็งแกร่ง ส่วนคนต่อมานี่มองความพ่ายแพ้ของโชโกมูโชในเกมนี้ในแง่บวกแล้วว่า มันก็ยังคงเป็นเกมที่ดีนะ ถึงแม้จะพ่ายแพ้แต่อย่างน้อยก็ทำเต็มที่ และก็ไม่แพ้ชลบุรีเยอะจนเกินไป ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า เรารู้อยู่แล้วว่าชลบุรีนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่โชโกมูโชก็มอบการต่อสู้ที่แข็งแกร่งให้กับพวกเขา ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวได้ว่าโชโกมูโชทำได้ดี มันเป็นงานยากสำหรับทีมคู่แข่งถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับชัยชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมหนึ่งในผู้เล่นของสุพรีมชลบุรีว่า ปลื้มจิตนั้นดีมากเลย คุณไม่สามารถเห็นความตื่นตระหนกของเธอในเกมนี้เลย โชโกมูโชมีเกมที่ดีในวันนี้ แต่ฉันหวังให้พวกเธอลดเรื่องการแสดงความน่ารัก มันดูน่ากวนใจ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวว่า ปลื้มจิตจะต้องตื่นตระหนกไปทำไม พวกเขาแค่มาฝึกซ้อมกับทีมของพวกเรา แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าที่จริงพวกเขาก็มีความตื่นตระหนกอยู่นะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอีกหนึ่งคุณป้าถึงได้ถูกส่งลงมาเล่น ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ไทยต้องปล่อยตัวเก๋าลงมาเลย นั่นจะเป็นความน่าชื่นชมต่อทีมโชโกมูโชแล้ว มีเกมที่เยี่ยมเลยสาวๆ ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกว่า จากเซตที่สองและเซตที่สาม เมื่อผู้ส่งออกมะม่วงจากประเทศไทยลงมาเล่น โชโกมูโชก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบางความรู้สึกของแฟนลูกยางชาวฟิลิปปินส์หลังความพ่ายแพ้ในรอบควอเตอร์ไฟนอลของสองทีมตัวแทนของพวกเขา ที่ผมได้เก็บตกมาให้ได้รับฟังกันเป็นควันหลงจากศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ